อุ้ยหนาว
พี่ตู่ก็มาเดิน
พี่น้องชาวไทยขอต้อนรับตู่ภพธรครับ นั่งก่อนนั่งก่อนแล้วเมื่อกี้ไม่เอะใจเลยเหรอว่าเสียงที่เราใช้เป็นเสียงตู่อะ
อยากกอดอะ พี่ตู่นะ
ใช่ผมก็ คุ้นๆอยู่แต่ว่า
อยากกอดพี่ตู่ด้วย
ไม่รู้ผมพูดจะ
พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้ขับ All New Isuzu Mu X มารับมิกทองระย้า เห็นพระเอกหนุ่มกล้ามโตตัวใหญ่ขนาดนี้ ขึ้นมานั่งรถวูดดี้บอกได้เลยละครับว่าสบาย เพราะพื้นที่โดยสารกว้างถึง 7 ที่นั่ง พื้นที่ด้านหลังจุของได้เพียบแบบนี้เนี่ยวูดดี้มาขนของให้น้องมิกได้สบายๆเลยครับ
ว้าวจริงๆผมก็ใช้อยู่นะครับพี่แต่เป็น MU-X รุ่นเดิม รุ่นใหม่นี่เปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีเบาะก็นุ่ม นั่งสบายเลยครับ ผมนี่อยากจะถอยกันใหม่เลย
ถ้ามิกร้อน มิกสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ทางมิกได้เลย เพราะระบบปรับอากาศคันนี้เป็นแบบอัตโนมัติ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา และเบาะที่เรานั่งอยู่เป็นเทคโนโลยี Cool Max Seat ช่วยการสะสมความร้อนของเบาะนั่งด้วย
ทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยไม่ล้าเหรอครับ
มิกเป็นห่วงผมด้วยครับพี่น้องชาวไทย แต่ที่มีตัวช่วยในการขับขี่ ด้วยระบบความปลอดภัย ADAS ระบบกล้องอัจฉริยะช่วยเตือนเมื่อรถ ระบบกล้องอัจฉริยะช่วยเตือนเมื่อรถขับออกนอกเลน แถมยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติด้วยนะครับคุณมิกช่วยทำให้วูดดี้มั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น
ตัวช่วยดีๆ ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับ
จริงๆเราควรจะแบบไปเป็นพรีเซนเตอร์แพ็คคู่แล้วซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สมมติว่าวูดดี้
แล้วก็ รู้สึกว่า ด้วยความสามารถด้วยหน้าตาทุกอย่างอยากให้น้องประสบความสำเร็จอย่างนี้ปังๆแบบนี้ไปตลอดไปเลยครับอีกครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ต้องขอบคุณตู่ภพธรที่มาร่วมเป็น big surprise ให้กับเรา
ครับผม
และแน่นอนต้องขอบคุณน้องรักของเรานะครับ มิกทองระย้าที่มาสร้างรอยยิ้มและความ
ตู่ก็มาเดิน
พี่น้องชาวไทยขอต้อนรับตู่ภพธรครับ นั่งก่อนนั่งก่อนแล้วเมื่อกี้ไม่เอะใจเลยเหรอว่าเสียงที่เราใช้เป็นเสียงตู่อะ
อยากกอดอะ พี่ตู่นะ
ใช่ผมก็ คุ้นๆอยู่แต่ว่า
อยากกอดพี่ตู่ด้วย
ไม่รู้ผมพูดจะ